นิทานสอนใจเรื่อง พระอาวุโสกับลูกน้อย หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีสาวคนหนึ่งท้อง พ่อแม่บังคับให้ลูกบอกว่า ใครเป็นพ่อของเด็ก สาวทนพ่อแม่บีบคั้นไม่ได้ จึงบอกว่าพ่อของเด็กเป็นพระอาวุโสรูปหนึ่งในวัดใกล้บ้าน เมื่อเด็กคลอดออกมา คนที่บ้านก็เอาเด็กไปหาพระอาวุโสรูปนี้ พระอาวุโสรูปนี้บอกเพียงว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ก็รับเด็กไว้ ตั้งแต่นี้ไป พระอาวุโสรูปนี้ก็อุ้มเด็กไปบิณฑบาตตามบ้าน คนทั้งหมู่บ้านเป็นเดือดเป็นแค้น ด่าพระอาวุโสรูปนี้ต่างๆนานา หยาบๆคายๆ ผ่านไปหนึ่งปี สาวทนไม่ไหว จึงสารภาพกับพ่อแม่ว่า พ่อของเด็กเป็นอีกคนหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับพระอาวุโสรูปนี้เลย สาวและคนในครอบครัวละอายใจมาก ไปพบพระอาวุโสรูปนี้ เห็นพระท่านโทรมมาก แต่เด็กกลับอ้วนขาวเป็นที่น่ารักมาก สาวรู้สึกผิดมาก ขอโทษพระอาวุโส แต่พระอาวุโสพูดเพียงแต่ว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง พระอาวุโสรูปนี้ถูกกล่าวหาจนชื่อเสียงป่นปี้ แต่ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่ได้แก้ตัวเลย เพราะอะไร พระอาวุโสรูปนี้บอกว่า บวชเป็นพระ ชื่อเสียงเงินทองต่างเป็นของนอกกาย คนเข้าใจผิด ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร อาตมาช่วยสาวให้พ้นวิกฤตได้ ช่วยชีวิตของเด็กทารกได้ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ตอนคนอื่นเข้าใจเราผิด เราต้องใช้เวลามากในการอธิบายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรา แต่ไม่มีประโยชน์ ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครยอมรับ ไม่มีใครเชื่อ คนเราจะเชื่อกับข้อมูลที่ได้รับมาครั้งแรก โดยไม่ค่อยพิจารณาว่าความจริงเป็นเช่นไร ใช้หลักจากการรับรู้ของตัวเอง เข้าใจและตัดสินคนทุกคนล้วนดื้อรั้น คนที่เขาเข้าใจคุณ ก็จะเข้าใจคุณตั้งแต่แรก จนถึงตลอดไป ไม่ใช่ฟังคุณพูดครั้งเดียวก็เข้าใจคุณ แทนที่จะพยายามด้วยความเจ็บปวดที่จะเปลี่ยนคำตัดสินของคนอื่น สู้รับแล้วให้เวลาคนอื่น ให้เวลาตัวเอง ไม่เสียเวลาในการแก้ตัวที่ไร้ประโยชน์ ไปทำอะไรที่มีประโยชน์ในระยะยาวดีกว่า